เกิดอะไรขึ้นคะ
เขากลัว
กลัวอะไรอ่ะ
ก็ป๋าพูดว่าผีหลอกอ่ะ คือป๋าเจอหมวกอันข้างบนพิมพ์ใส่เล่นอยู่แล้วลงมาเจอข้างล่างอีกอันเมื่อกี้ยังใส่อยู่ข้างบนแล้วมันมาอยู่ข้างล่างไงป๋าบอกโอ๊ยทำไมมันมาอยู่ได้อ่ะผีหลอกแล้วคือป๋าพูดเล่นใช่ไหม
ใช่
คิดไปคิดมาอ๋อเรามีสองอันเขาเลยตกใจว่าผีหลอกแล้วแม่ เขาไม่เข้าใจ
โหนี่กลัวกลัวไม่หายเลยเหรอคะ
เขากลัวเลยอ่ะโอ้
นี่หนูเข้าใจว่าผีเป็นไงคะเด็กจิ๋วไหนดูสิ เขาไปกลัวเห็นที่ไหนเขากลัวที่ไหนคะเนี่ย
ไม่รู้เขาก็เล่นที่โรงเรียนเพื่อนๆเขาก็แกล้งอะไรเป็นยังไงผีเป็นยังไง
น่ากลัว
น่ากลัว ไปไม่มีหรอกป่ะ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 
แม่หนูเห็นที่ไหนหนูบอกก่อนลูกผีอะหนูคิดว่าเป็นยังไงคะ
น่ากลัว
น่ากลัวยังไงอะ
หนูเคยเห็นที่ไหนคะลูก
ใจสีขาวขาว
ตัวสีขาวๆแล้วยังไงเขาจะไปทำอะไรเรา
หน้าผีผี
หน้าเละๆอะเหรอ อ๋อก็เลยกลัวใช่ไหม
แม่หนูไปเห็นที่ไหนคะลูก
ไม่รู้
ก็เห็นในปกนั่นแหละใน YouTube เลยพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
เห็นจากพี่เฟิร์นใช่ไหม
ปกพี่เฟิร์นใช่ไหม ใช่ไหมคะไม่ใช่
เห็นจากที่ไหนคะ
ทั่วๆไปเนาะการ์ตูนการ์ตูนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไปไหน
ไป